วันนี้จะมารีวิว รถพี่ชายครับ เพิ่งถอยมาใหม่เลย KAZE ครับ รถไทยในนามญี่ปุ่น นี่ ล้อยี่สิบเก้านิ้วนะครับ ขนาดยาง สองจุดสองห้า ล้อได้เป็นล้อแบริ่งมาแล้วแต่ของ KAZE นะ ข้างหน้าให้หลัง ตัวนี้จะเป็นระบบ สิบสอง speed ของ SRAM Eagle เป็นตัว SX ตัวนี้ไม่ให้กระโหลกดับมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นกระโหลกเหลี่ยมให้มาอยู่ ชุดเบรกเป็นของ Shimano แบบไฮดรอลิก โชคหน้าเป็นของ KAZE นะครับ เป็นโช้คลม สามารถปรับล็อกได้ เบรกมีตัวปรับปรับ rebound ด้านหลัง โอเค จานหน้าขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ จานหลังขนาด หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ตามสเปคไอตัวนี้เฟือง สิบสอง speed ใหญ่สุดอยู่ที่ ห้าสิบฟันนะครับ เล็กสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด ฟัน สิบเอ็ด ฟันครับ สิบเอ็ด ฟัน ของ SRAM SX Eagle เนี่ยสวยงามนะครับ ตัวเฟืองหน้าอยู่ที่สามสิบสี่ฟัน เป็นฟันจานเดียว ขาปั่นขนาด ขนาดขาปั่นยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลนะ ความยาวผมดูแล้วเหมือนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิล ตัวนี้บันไดที่แถมมาให้เป็นบันไดธรรมดานะ ชุดแฮนด์ก็แฮนด์ของ KAZE ตัวนี้เป็น ช่วยคอ ใหญ่เล็กละ โอเคครับ แล้วก็อันนี้อานของ KAZE ขนาดแกน ประมาณสามสิบเอ็ด กว่ากว่านั่นแหละครับ ตามสายมาตรฐานตามท้องตลาด มาดูสเปคโดยรวมอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้จะสรุปสเปคให้ดู อ่า มาเริ่มที่ชุดล้อเลยนะ ชุดล้อจะเป็นของ Karma ความกว้างของขอบล้ออยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสี่มิลนะ ดุมแบริ่ง ทางบริษัทเขาว่าเป็นดุมแบริ่งนะ จานดิส ความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบมิล โอเค แกนปลดไว รถสมัยนี้ต้องให้แกนปลดไวละ ยางนะ ยางเป็นของ Vitoria Vitoria ขนาด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าคูณ สองจุดสองห้า ห้าสิบห้าถึงหกสองสอง ยางในเป็นหัว เอฟ วี มาให้แล้วนะครับ เบรกไฮดรอลิกนะ เป็นของ Shimano รุ่นนี้จะเป็น Shimano นี่ บี แอล MT สองร้อย นะ เป็นตัวปรับ rebound ฝั่งของน้ำมัน แล้วก็สามารถล็อกโช้คได้ มีระดับการล็อกได้ด้วย โอเค ฝั่งนี้ หัวโช้คก็จะถอดเติมลมได้ อืม สามารถเติมลมได้ แกนโช้ค ความกว้างอยู่ที่ อยู่ที่สามสิบสองมิล ช่วงยุบของโช้คอันนี้นะ ขอวัดดูก่อน เอาแบบละเอียดละเอียดเลย ช่วงยุบอยู่ที่ อันนี้ช่วงยุบอยู่ที่ประมาณสี่นิ้ว ประมาณสี่นิ้วครึ่ง คร่าวๆนะครับสี่นิ้วครึ่งประมาณเนี่ยช่วงยุบของรถคันนี้ หนึ่งร้อยสิบมิล ครับ แฮนด์เป็นของ KAZE นะ KAZE Karma ความยาวของแฮนด์อยู่ที่ ชึบชึบ เนี่ยหกสิบ เจ็ดร้อยหกสิบมิล เต็มคอของ KAZE เหมือนกัน คงเป็นโครงอลูมิเนียมอลลอยหกศูนย์หกหนึ่งนะตอนตามในสเปคที่เขาเขียนไว้เนี่ย หลักอานขนาด สามสิบเอ็ด จุด จุดสี่ จุด จุดห้า สามสิบเอ็ดจุดเอ็ดกว่านะครับ ชุดขาปั่นเป็นของ SRAM SX ไม่ใช่ดับนะครับ โซ่ที่ให้มาเป็นโซ่ สิบสอง speed ของ SRAM เลย นี่ เด็กอีเกิลโซ่ ตัวของ SRAM จะเป็นแบบนี้ โอเคอีเกิล ตีนผี ก็เป็นของ SRAM ที่ SRAM ดีตรงนี้ครับ นี่ สามารถล็อกได้ มีปุ่มล็อกให้ล็อกด้วย ไว้เวลาเราถอดโซ่ มาล้างข้างนอก ตีนผี SRAM เวลาปลดก็ ปลดอย่างนี้ครับอ่า ชุดเฟืองหลัง ห้าสิบสี่สิบสองสามสิบห้า สามสิบสอง แล้วก็ยี่สิบแปด ข้างบ้านเขาอิจฉาเขาก็ต่อย ยี่สิบสอง แล้วก็ สิบ สิบสิบอะไรเนี่ย สิบเก้า ไล่ตามสเต็ปเลยนะครับ ออกขามาอ้าว KAZE มาชุดดิดหลังครับ ดิดหลังขนาดร้อยหกสิบ
Nice.
ชุดขาปั่น ความยาวอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบห้ามิลตามสเปคที่บอกไว้นะ ตัวนี้จะเป็นโครงแบบซ่อนสาย เกียร์สายเบรกนะครับ อืม shifter บนก็เป็น ของ SRAM จะไม่เหมือน Shimano นะครับ นี่ขึ้น กดลงก็ใช้อันตัวเดียวใช้นิ้วโป้งอย่างเดียวครับ ขึ้นกันลงขึ้นกันลงแค่นี้ครับ ดันดันข้างหน้าใช้นิ้วชี้แบบของ Shimano ไม่ได้นะครับ ต้อง ดันอย่างนี้อย่างเดียว โอ้ไฮดรอลิกตั้งได้ สิบห้าจุดห้านิ้วนะครับ วัดเส้นผ่าศูนย์กลาง จากหลักอาถึงแกนคออยู่ที่ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเซนครึ่ง ประมาณเจ็ดสิบหกเซน ความยาว สามสิบห้า เฟืองหน้าอีเกิล สามสิบสี่ฟัน แบบฟันใบเดียว โอเคนะครับ ขอจบรีวิว รถ KAZE ของพี่ชาย ล้อ ยี่สิบเก้า นิ้ว SRAM SX สิบสอง speed
If you don't like the way I talk, then why am I on your